โอ้ ป้าโต สบายดี ปะลุงปุ้งป้วย เอาเข้ามาก่อน เข้ามาก่อน เห็นของหลาย ดิชาเย็นก็ลูก เออ เอื้อยอยู่เฮือนด้วยลูก ไปซาดิเดี๋ยวเอื้อยบิว เข้ามามันแดดลูกว่ะ เดี๋ยวเอื้อยทรายมาลูก เดี๋ยวแม่ไปเอาปะ เดี๋ยวจะไปเอาเอื้อยทรายเนาะ พุ้นน่ะ ชาเย็นได้ยังมาละ โอ้ หมากบ่นี่ เออ ปะลุงปุ้งป้วยนี่ พ่อไปอยู่ได้นี่ เอาม่วงกับเพชรไปให้กลับมานี่ เปิดภาพมาวันนี้เนาะ ไปพี่น้องเอ้ย แสงสว่าง ภาพจางวาง กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเด้อ สบายดีพ่อและแม่ เอื้อยและอ้ายเนาะ อยู่ที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าประเทศลาว บ่สุสุสุคนเด้อลูก อ้าว ไปพุ่นนะว่าแม่ว่าสิขูดเห็ด นี่เนาะ ทั้งสาวเย็นนำมาให้เมื่อกี้นี่ พ่อพี่น้องเอ้ย ว่าถ้าพ่อเราบอกไปหาหรือว่าถ้าแม่แหละ ยังงามจ้ะมึงเนี่ย โอ้ เห็ดกำลังสีว่าสิขูดเห็ด ลูกสาวก็เอิ้นไปดินน้ำบ้องหม่องอยู่ หมากบัวนี่เนาะ จะไปใช้ลูกล่ะ ติดอยู่หลังบ้านผู้เดียวเฮ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่เอ้ย ไปเบิ่ง ไปเบิ่งก่อนเฮ้ยพี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดอีหยัง อยู่ผู้เดียวเพิ่นมองหม่องอยู่ ฮ้อนแต่เช้าเลยมื้อนี้ อ้าว <laughs> ขึ้นไปตูบบ่ลูกนะ ขึ้นไปดินอยู่ตูบผู้เดียวนี่ แม่ว่าเจ้าอยู่ไสได้นี่ ตูบก็ยังบ่ได้เช็ด ต้องได้ลูก น่ะตูบละ สวัสดีป้าลุงก่อน โอเค สบายดีป้าลุงงามๆ ก่อน
สวัสดีป้าลุง
มาพบพ่อ
พ่อผี
ผีหยัง
ผีเป็นที่มาขึ้นใน พ่อที่บ้านละแขก
เออ
พ่อเราไปดีจ้ะ
เธอเบิ่งดู เบิ่งดู ไอ้ตาลอยู่เฮือนบ่ลูก
ตาลอยู่เฮือนอยู่
สายเบิ่งดูค่ะ เสียงแม่เอ้ยตาลได้ลูกเอ้ยนะ เราสิไปหาเห็ดได้ลูกเอ้ยนะ
พ่อจ้า พ่อเราไป พ่อเราไปดีจ้าเด้
หืม
พ่อเราไปดีจ้าเด้
ไปสบาย ลงมา ลงมา ลงมา
พ่อลงมาได้แล้ว
อ้าว ขึ้นยังขึ้นได้ ยังสิลงบ่ได้
ลงได้
มา มาอุ้มมาค่ะ เอ้ย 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 ตึม
ไม่ให้เราไปด่าเด้
หืม
พ่อเราไปด่าเด้
เอ้ย น้าตาล ไปถามแม่ก่อน แม่ไปอัดเฮือนก็ดู ถามแม่ก่อนเด้ออย่าพาเปิดประตูเด้อรถหลายลูกเด้อ ไปยืนถามแม่ก่อนเด้อ ยืนถามแม่ก่อนแม่ไปอัดประตูก่อนเด้อ อัดประตูเฮือนเฮาก่อนเด้อยังแขกเข้าเด้อ โอเคไหม ฮะโอเคได้โอเคนะ ไหน เดี๋ยวนะ แล้วโอเคเลย ทำเจ้าอยากประดิษฐ์นะเว้ยตานั่นเจ้า ห้องเพลงให้ป้าลุงฟังหน่อย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
วันทูทีดู
1 2 3 4 5 6 7
ไม่ใช่ด้วยข่าวเลยนี่ ยังบ่ได้8 9 10นี่ยังบ่ค่อยได้เนาะ
แม่
โดยโดย บินน้ำเอ้ยตาลไม่ได้แม่สิถามก่อนเด้อ ถ้าน้องพิงอยากไปนะแม่อีแม่ถามนะอีหล่าต้องตอบเลย นี่งัวนี่ภาษาอังกฤษว่ายังดุ งัวนี่
มันอะไร
แม่น่ะงัวนี่ งัวเฮือนตุกกี้นี่งัวน่ะภาษาอังกฤษเพิ่นเอิ้นยังดุ
งัวยังไง
งัว
มาข้าว
ฮะ
มาข้าว
ควายเลยค่ะ
ควายฟักขลุ
เสือ
ไซเกอร์
แมว
แม่แค่
ให้ดีๆให้ดีๆบอกแจ้งๆลูก
แม่แค่ แมวแคท
แมวแคทโอ้ ใกล้ได้สะลูก
ไปที่เจ็ด
ฮะ
หมูพริก
หมูพริก สร้างเลย
ขันดาเป็น
ฮะ
ขันดาพิน
อีเลเว่น ทำไม
ใช่ดาพิน
โอ้
เพราะเราไปอยู่ตามไป
เอาตู่ก่อนเอาตู่ก่อน น่ะแม่ว่าสิขูดเฮ็ดได้ดุขูดเฮ็ดหนึ่งแช่ตู้ไว้เวลายามมันบ่มีได้ดุ โอเคฉันน่ะว่าสิขูดเฮ็ด ไว้เพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นน่ะ จะไปน้ำเอื้อย
เราไปน้ำเอื้อยจานเด้อ
โอเคเดี๋ยวพาไปเบิ่งอัดตู้ก่อนเด้อ
เราไปดูพ่อ
แน่น่ะเพิ่นบ่เพิ่นไปหน้าเด้อลูกน่ะเพิ่นสิไปหน้าเด้ เห็นบ่ เห็นบ่เพิ่นสิไปสอนปลาซิวอ่ะ
บ่เราไปดูจ้า
หมากยังนี่หมากยังนี่ กินบ่หมากนี่ กินบ่
หมา หมามุน
ใช่หมากองุ่น
นี่เด้หมามุน
บ่แม่นหมากบัว
หมากัวหมามุนอยู่เหรอ
หึ
มุนเนี่ย
หมากหุ่น ลูกอยากกินหมากหุ่นบ่ โอ้ได้แม่ซื้อให้ดอกเด้อ
แม่ บ่ให้หมามุนอยู่เหรอ
หืม
หมามุนอยู่เหรอ
หมากหุ่นอยู่ตลาดโน่เดี๋ยวเราไปซื้อเนาะ ผู้ตู้ฝากเงินมาให้น้องพิงพร้อมมื้อนี้ ผู้ตู้ใจดีเนาะก็ไม่ตู้
ใช่ไหม
จะไปใช้น่ะ มียังในตู้นะวันนี้มีแหละ มีแต่พักได้ดุ ใส่ไม้นะ เออ อยากกินใส่ไม้เท่านั้นเนาะ เฮ็ดให้เพิ่นก่อน เอ้ยอย่าสิขูดเฮ็ดกับบริขูดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาหายแม่พี่ เอาไว้ก่อนเฮ็ดนี่
มีใช่ไหม
อยากกินสายไหม อ่ะปลาดุงดู เออปลาดุงเนี่ย มาเด้อมาเด้อปลาดุง มากินสายไหมน้องพิงเด้อ
ใช้น้ำพิงมาไหน
สายไหม
ไม่สู้ดูใจเลย
บูฮู้ลูกละพระอาจารย์เพิ่นซื้อมาฝาก พระอาจารย์จองซื้อมาฝากมือวันเกิดเอ้ยเตี้ย ในเฮ็ดไห้เด้อ
ไม่เห็นเลย
กินได้หนึ่งเด้อมันหวานแต่เจ้าอันนาย เจ็บคออยู่
แม่เห็นเลย
แต่แม่ยังเจ็บคอลูกเอ้ย แล้วสู่กินหวานแต่ว่าอากาศมันเปลี่ยนพี่น้องอากาศเปลี่ยนเนาะ หวานฉันรู้ว่าเจ้าไอนะคะ มันแม่เอื้อยไปหน้าเด้อน่ะ เห็นบ่เอื้อยไปหน้าเด้อเด้อ โอ้เป็นสอนน้ำหวกเลย ไปเบิ่งว่าเป็นสอนน้ำหวกไปไปเบิ่งเป็นสอนน้ำหวกไป
สอนอะไร
สอนน้ำหวก น้ำหวก คน FC เพิ่นถามมาอยู่น้ำหวกคือหยังสะบุญเป็น จักสะบุญสิว่าจังไดมันเป็นรูปกบเนาะไอ้ กบมันไข่ออกมาแล้วเป็นหวกเป็นหวกอะไรก็เป็นตัวกบเนาะพี่น้องเอ้ย จะเป็นว่าจังไดนะ แต่มันเป็นน้ำหวกกบเพิ่นเอิ้นน่ะเนาะ จะกินได้ก็ลูกไอ้นะลูกเอ้ยนะพ่อลูกพ่อ
ชาพู
ป้าแม่พาไปเบิ่งเงินในตู้เราเฮ็ดนั่นปะไปในตู้เราเฮ็ดยังไงปะในสอนน้ำหวกน่ะปะ ไปบ่ ไปบ่ปะ อุ้ยอุ้ย ลองพิมพ์ไปเบิ่งในตู้สอนหวกก่อนไปลูกปะ เอาลาให้ลูกมาให้แม่หน่อยนึงหวานให้ลูก น่ะไอ เนี่ยเย็นมากเลยล่ะ โอ้ ยังได้ยังมาหลายแท้นี่ โอ้ป้าโตสบายดี ปรุงปรุงป่วย เอาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเห็นของหลายดิชายเย็นก็ดุ เออเอ้ยอยู่เพื่อนด้วยดุ เอาซาดิเดี๋ยวเอ้ยบิวเข้ามามันแดดดุป่ะ เดี๋ยวเอ้ยทรายมาลูกเดี๋ยวแม่ไปเอาป่ะเดี๋ยวจะไปเอาเอ้ยทรายเนาะคุณอะชายเย็นได้ยังมาละโอ้หมากบ่นี่ เออปรุงปรุงป่วยนี่พ่อไปอยู่ได้นี่เอาม่วงกระเพชรไปให้กลับมานี่ เนาะพิงเนาะ กินบ่หมากนี่กินบ่ กินบ่ ได้เอาหมากได้ดุ แกไปเป็นลงโต๊ะเย็นน้อยนึงก็ได้เลยเอาหมากลงกองนะ ก็หมากเงาะ คนมันสิกิน ไปอยู่ไปปะไปอยู่ไปปะ ไปอยู่เอาแวงน้อยนึงปะ ปะ เนี่ย อ๋อเพิ่นหอยล่างเพิ่นให้พาไปดิ่งก่อนบ่หิวลูกตัวนี้บ่เอาก็ยา ไป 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 มาพี่ก่อนลูก มาสิ
ไปมาไว้พอแล้วมั้ย
ขูดเฮ็ดหรือบ่ได้ขูด
มันบิวอยู่
นี่สิแบ่งเครื่องยางนั่นนึงให้เพิ่นก็ได้
อยู่แบ่งแล้วจับแล้ว
อย่าไปน้ำเอื้อยเลยนะนี่เอื้อยตาล เพิ่นสอนน้ำพวกอยู่ ไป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 
โอ้ย my god
โอ้ my god
เมื่อก่อนเด้อ
ไม่ก็
ไม่ก็
my god
เมื่อนอนก่อนเด้อ ทิ้งอยู่น้ำไผ่มานี่นะ แม่บุญไปเบียกอยู่น้ำไผ่ก็
น้ำเย็น
แม่คือเจ้า
น้ำเย็นเจ้า
ใช้แต่เงินแบ่งแม่หยิบน่ะ
โอ้มีเงินเหรอลูก
ใช้เงินน่ะ แบ่งกันสิ
ไปเบียกบ่ได้ไปหาเงินเนาะพี่
บอก หัว เมื่อก่อนเด้อ
บายบายเหรอลูก
โอเค
บายบาย
เอาให้หมาเลยนะ
บ่ยังบ่ได้กินจักหน่อยเลย เดี๋ยวเย็นมาใหม่ลูกมาแม่ขูดเฮ็ดได้บัดนี้เด้อ กินจะเจียแล้วก็ลูกมันเปื้อนนะ เนี่ยเพิ่นกินหมากลองกอง เปื้อนได้ลูก กินจับเจียวแน่กิน เปื้อนนะฮะ มันเชื้อผ้านะฮะ
ไปกันตามหาเฮ็ดกันเด้อ
ป้าปิดตู้ปะปิดตู้ปะ
ไปกันตามที่เก็บบาทได้ไหนแท้
เพิ่นสิหาบติ เพิ่นสิหาบอันนาปรุงปรุงป่วย <coughs> เชิญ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 
ว่ามาขอนแน่
อืม
อย่า
อย่าพิงเมื่อนำ ปรุง หาบหาบปรุงปรุงป่วยเนาะพิง
เด้อ
โอ้ สมบัติมหาเฮง เอาให้ปลูกไปให้สบาย สบายเอาหมักไม้ให้ โอ้โหมันมาแต่หาเห็ดหาหอน <coughs> เอารถถีบเจ้าด้วยลูก เอาถีบปะ พิงเอ้ย ไปเอารถถีบไปลูกไปเอารถถีบมาไว้ไปได้แขกเอาแล้วปะ ใช้รถถีบล่ะเด้ รถถีบเจ้าอยู่ไหน มาดูไว้ เอามา เอาไว้เอาไว้ ไปเอารถถีบหล่ามาไว้ปะ ใช้รถถีบหล่าเลย เออ มาไว้ได้แขกเอาได้ฮะ แขกเอาของน้องพิงไร รถถีบขั้นเดียวซับ เอ้า ผู้บ่าวพิง บ่าวบ่าว แน่แหละสาวน้อย
ว่าไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ว่าไม่ใช่เหรอ
เรามาแต่หน้าดุเราเขาในบ้านก็พอแล้ว โอ้เดี๋ยวให้พ่อเจ้าล่างไม้พิงไอ้ตูบนี่ลูกเอ้ยหาสารมาปูไว้นางดินตอนแรงตอนยัง มันหกบริสุมาดินเนาะบริสุมาอยู่นี่บ่ถอดก็อย่าลูกหลาเกิดบ่ถอดก็อย่าลูก บ่ถอดก็อย่าใส่รถลูกโดย มันยังมีกี่ฝุ่นลายอยู่น่ะ
แม่
บ่จับเลยลูก
แม่
ปะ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 ข่อยขึ้นน้ำปะ
แม่
หืม
อันนี้เลย
เอายังลูก ไปเบิ่งแม่กู้แล้วสาดลูกแล้วมันนั่นแหละสาดตัวนี้เอ้ยเออ
แม่
ขี้ฝุ่นน่ะ
เอาอยู่ค่ะแม่
เอายัง
นี่
ต้นยางไหมเบิ่งเบิ่งแม่เอาให้มา เด้อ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 
ลาเลย
ก็ขอบใจค่อยนะ
ขอบใจค่ะ
ขอบใจค่ะเบิ่งไงเงือบเลยลูกจะไปอิงได้นะ ขังไว้สิได้นะไงเงือบหัวพาดพูดนะ ดูปัดโปะลงนะฮะในเหือนะเหือแต่เหือเตน
เอาไปซื้อขนมไป
เท่าไรนี่
พัน
สิพันบ่นี่ซื้อขนมได้บ่นี่
ขนมได้ เอาไป
ขอบใจ กินขนมบ่เอาขนมยัง
ขนมไม่ใช่ ขนมขี้
เฮ้ย
ขนมขี้
ว่ามีลูกขนมเล่ลูก
ซื้อขนมได้มาเลยได้
โดยพวกไหนผมเกี่ยวคอจ้ะนะ เอาพ่อดูอ่ะพ่อดูค่ะน้องผิงพ่ออยู่โรงเรียนพ่อไปแล้วลูก พ่ออยู่โรงเรียนจะพ่ออยู่โรงเรียนพ่อไปแล้วก็ <coughs> เมื่อไรหลาไปโรงเรียนน่ะลูก
ไม่ใช่ชาโป
บ่แมน
อุกอนอุกอนตุกอน
เมื่อวันที่9เมื่อวันที่9วันจันทร์ วันที่9วันจันทร์ฮะ ฮะ ฮอดได้ไปใช้
ฮอด
ไปเข้าห้องโอเคไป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  ฮอนได้จะเข้าห้อง โอ้โห มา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 อุ้มลงมา ฮอนเด้อย่าเข้าห้องเด้ ตัดนี่โอ้ยลูกสาวหล่ะข่อยนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อันนี้ อยากไปใช่ลูก อยากนอนเด้ มามามาแม่อุ้มปะไปเดี๋ยวแม่จะมาเอาละทีไปปะแม่อุ้มไปปะ เอ้ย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 ลูกสาวหล่ะเลย ไปไปไป
พ่อของพ่อ
เข้าห้องปะ เข้าห้องปะลูกปะ ตึบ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  ตึบตึบตึบเอ้ยหนามือได้บ่เห็นหนาน้องพิงได้บ่เห็นหนาน้องพิงได้ ไปล้างมือก็ลูกไปล้างมือจะเข้าห้องปะแม่เอาน้ำมาให้ล้างมือ
มือมายังแม่
หืม
มือมายัง
น้องพิงใบต้นไม้กินได้ลูก ใบกี่พุ่น หล่าต้องล้างมือลูกเด้อ
หมอ
เอาไงเงี้ยลูกกันนะ ไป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 ล้างมือกัน โอ้ใส่เด้เข้าห้องแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยปลาดุง เอ้าให้โทรมาลูกอย่างนอนแห้งบ่ลูก บ่อย่างนอนแห้ง